อันนี้เป็นผลไม้นำเข้าเป็นแอปเปิลเนาะ
ว้าย
น้ำครับ
มาซื้ออะไรกันคะเนี่ย ผลไม้ลงมาก่อนเลยค่ะคุณพี่
หยิบตังมาด้วยหยิบตังมาด้วย
ขอมาละ
ปอน
เอ็มลงมาถ่ายงาน เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าในตลาดไอยาลาเนี่ยมีผลไม้ที่แบบพอจะตรงกับ taste เราหรือเปล่าที่เผื่อจะเอาไปสร้างรายได้สร้างอาชีพ
test ซื้อผลไม้ใช้เขา test แล้วอีปิงไม่กินพวกมะขวิดมะแขวงอะไรเหรอ
อ้าว
โอ้ยอยากกินมะขวิด
ก็เลยจะพาไปดูไงว่ามีหรือเปล่าบางคนเอาราสเบอร์รี่ไปขายแถวบ้านกูไม่มีใครรู้จักนะ ไป
Just get ready for work, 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 work. Me have to work, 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 work. Me do me work, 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 work. Me have to work. Me have to work. Work, work, work. Me have to work. Me have to, me have to work, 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 work.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับรายการ
สตุ๊ดจ๊อบค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำดีกว่าช่องทางการทำอาชีพ
สะตุ๊ดจ๊อบค่ะ
อีดีถ้าพูดแนะนำมีคนรู้แล้วสปอนเซอร์
ต้อง
ไม่มีสปอนเซอร์เลยค่ะไม่มีสปอนเซอร์เลยค่ะ เรามาที่
ตลาดอายาลา
ใช
ทุกค่นรู้จักดีอยู่แล้วแถวโซนรังสิต
ซึ่งที่นี่มีจุดเด่นก็คือเราสามารถมาซื้อผลไม้เขาแบ่งเป็นแพ็ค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 แล้วเพื่อที่
ซื้อปลีกในราคาส่ง
ใช่พร้อมนำไปจำหน่ายได้เลย
จริงๆเวลาเห็นตลาดใหญ่ๆแบบนี้คนจะไม่ค่อยกล้าเข้าถ้าจะซื้อย่อยซื้อปลีกคนจะไปตลาดนัดก็พอซื้อโล2โลซื้อ10โลแต่จะบอกว่าตลาดใหญ่ที่นี่ก็คือสามารถขายปลีกในราคาส่งได้ด้วยไม่จำเป็นจะต้องซื้อขั้นต่ำแบบ1ตัน3เข่งอะไรไม่ต้องเลยอันนี้จะมาแบบ10โล5โลได้หมดเลย
เมืองแล้วที่เลิศก็คือเป็นตลาดขายผลไม้แบบ drive thru นะ drive thru นะขับรถเข้ามาได้เลยถึงหน้าร้านยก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 ได้เลย
ถูก ใช่ค่ะ
มีหน้าที่เปิดกระจกเดียวเขาจะโยนใส่เรา
ไม่
สีห่อ
ยกให้ดีๆยกให้ดีๆ
แล้วก็มีหน้าร้านของผลไม้หลาย
ใช่
ชนิดมากๆนะคะ
และผลไม้ไม่ใช่ของไทยอย่างเดียวก็คือ
ทั่วโลกมีหมดเชอลุ่งเชอรี่อะไรมีหมด
ทั่วโลกเลย ตะขบตะแคบ
ไม่มี
และที่สำคัญก็คือตลาดที่นี่นะคะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเลย
ที่จอดรถเยอะมากเลยแล้วไม่ได้มีแค่ผลไม้อย่างเดียวเมื่อกี้เห็นแวบๆชาดำเย็นอะไรก็มี
ต้อง มี
มีเขาขับมาอร่อยมาก ราคาถูกด้วย25 บาทแก้วละ
เขาบอกว่าราคาส่งเริ่มต้นที่3ชิ้นขึ้นไปเราซื้อแค่3ชิ้นก็ได้นะ
ไม่นะ
ไม่ใช่น้ำ3ลูก
3 ชิ้นก็คือ3 ห่อ
เนี่ยสมมติว่าซื้อถุงเดียวใช่ไหม145 บาทซื้อ3ถุงขึ้นไปถุงละ120มึงไปขาย150ก็ได้
ถูก
ก็ไม่ต้องไปแพ็คใหม่ก็แบบนี้เลยหน้าด้านๆเลยแปะสติกเกอร์เอา
ใช่เลย
ใช่แล้วที่สำคัญเขาแพ็คให้แบบอย่างดีเลยนะเหมือนแบบผลไม้แบบ luxury อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสามารถไป up value ขายได้
ถูกเอาไปเป็นของฝากแล้วก็ของเยี่ยมหรืออะไรอย่างเงี้ยตาม
อุ้ยมีเยอะมากนะ
ใช่
โอกาสต่างๆนะคะ
เนี่ย
บางทีอยู่นราธิวาสเนี้ยขับรถมาซื้อไปฝากญาติได้เลยนะ
ใช่ บางครั้งซื้ออันนี้ไปก่อนรอคนไม่สบายก็ได้
ถ้าเราให้ความรู้เองอ่ะอาจจะไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเราขอเชิญคุณพี่ไม่ใช่
คนที่ไม่สบาย
เจ้าของร้านนี้
แล้วเจ้าของเป็นเจ้าของ market ด้วย
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค
พี่แยมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แยมเป็นเจ้าของร้านนี้ด้วยและเป็นเจ้าของตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงริเริ่มทำอะไรที่มันทะลึ่งพิเรนกันคะ
ไม่จริงๆอ่ะด้วยความที่เราเป็นตลาดขายส่งอันนี้เป็นตลาดสาขา2ของเราเนาะตลาดแรกเราทำตลาดค้าส่งแบบจริงจังแต่ว่าด้วยความที่ว่าตลาดเนี้ยเราปรับวิธีการเพื่อเพิ่มช่องทางใหม่ๆให้กับลูกค้าเราตรงนี้เป็นปทุมธานีเนาะพอดีคนจะไปไหว้พระอยุธยาแวะมาซื้อของไปไหว้พระแวะซื้อของฝากคนนู้นคนนี้อันเนี้ยอย่างที่หนึ่งข้อที่สองคืออย่างบางคนที่เขาเหมือนกับอยากซื้อไปทำอาหารเอง
อืม
แต่ไม่อยากซื้อเยอะขนาดนั้น
เหมือนหนูนะแบบอยากจะไปแบบช้อปปิ้งตลาดที่มันค้าส่งอ่ะแต่เวลาซื้ออ่ะมันต้องซื้อแบบจำนวนมากหรือซื้อเป็นลังเป็นเข่งอะไรเงี้ย
อีนิวแถวบ้านอีนิวอะซื้อผักชีอะซื้อที
เราเคยมาที่
2-3 เข่งเลยนะ
ชอบกินมากเลยชอบกินมากเลย เป็นพวกพนักงานออฟฟิศก็ได้นะที่แบบอยู่ในเมืองเนาะแล้วบางทีบ้านเราอยู่ไกลขับมาทีเดียวแล้วก็เอาไปขายเพื่อนๆอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคละได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
เอาอันนี้ใส่ถุงนี้อันนี้ใส่ถุงนี้
ไม่ได้ไม่ได้ แล้ววันนี้หน้าที่ที่พวกหนู3คนจะต้องทำมีอะไรบ้างคะ
อยากทำอะไรคะที่พี่เห็น
โบท็อกโบท็อก
ไม่ใช่ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแพ็คดีกว่าแพ็
นี่แหละลองทำอันนี้แหละลองทำอย่างนี้แหละเนาะมันยากมันง่ายไหม
ค
มาซื้ออะไรกันคะเนี่ย ผลไม้ลงมาก่อนเลยค่ะคุณพี่
หยิบตังมาด้วยหยิบตังมาด้วยหยิบตังมาด้วยมึงให้เขาเอาตังเอากระเป๋ามาก่อนคุณพี่หยิบกระเป๋ามา อีนิวไปเอามา3ถุงเร็วๆ
นี่น้องปอไปถ่ายรายการ
เอ็มลงมาถ่ายงาน
เขาบอกว่าให้เอาตังลงมาด้วย มึงนี่ไร้ประโยชน์จริงอีลพบุรี
ได้ถูกจริงๆนะแต่ต้องเลือกรถมาดีๆนะเพราะเมื่อกี้นั่งท่านี้เลยผลไม้
ใช่ เป็นเหตุบ่งชี้ว่าผลไม้ที่นี่ราคาถูกเขาขนเมื่อกี้เขานั่งอย่างนี้เลยนะ
ครึ่งโล
พวงอินทผลัมอยู่อย่างนี้อีกเครือหนึ่งเมื่อกี้ข้างในกูเห็นอยู่
แพ็คผลไม้กันก่อนมา
จะมีเป็นกล่องแบบนี้ให้เลย
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นผลไม้นำเข้าเป็นแอปเปิลเนาะ
ว้าย
น้ำครับ
โอ้ยแอปเปิลดูแพงมากเลยอ่ะ
เราจะใส่เป็นลูก อันนี้น่าจะใส่ได้ประมาณ7ลูก8ลูก
อย่าง7ลูกเนี่ยเราขายเท่าไหร่อะคะ
ถ้าอันนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณตกลูกละประมาณ10 บาทถึง 12 บาทอะไรประมาณ
อุ้ย ถูกมากนะมึงใหญ่มากเลยนะ
จริงอ่ะ ตลาดนะ10 บาทลูกเท่านี้
แต่บ้านกู10 บาทลูกคนนี้
โอ้โห
ไปซื้อแถวตลาดแถวบ้านเอ็มกันดีกว่า
ที่นี่สิ8ลูกก็ขาย80แต่ถ้าขายปลีกก็จะขาย190 บาท
อ๋อเอาไปขายต่อเอา
ใช่
อุ้ยยากอะเนี่ยไม่ใช่ทำง่ายๆนะเนี่ย
โอ้ แล้วไงต่อครับพี่
เราก็จะมีตัว C นะคะ
จะตั้งตรงนี้ไหมจะได้เห็นไหม วันนี้ไม่เหมือนมาทำอาชีพหรอกเหมือนมาแนะนำเขามากกว่าเนอะว่ามันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หารายได้ง่ายมากเลยสำหรับคนที่แบบว่างบน้อยไม่อยากสต็อกของมึงรับหิ้วกันมาเลยแบบว่าอ่ะก่อนออกจากบ้านเนี่ยวันนี้ใครอยากแดกฝรั่งแอปเปิลนู่นนี่นั่นก็แอปเปิลมาอยู่นี่ใช่ไหมรับซื้อ
ใช่ มันต้องใส่กี่ลูกนะคะ
8หรือ 7ลูกก็ได้แล้วพอดีลูกมันไม่เท่ากัน
ไปเอาง่ายๆเลยนะ10 คนก็ได้กำไร 300-400 นะมึงวันหนึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะ
อ้าว ได้แล้วค่ะ กี่ลูกอ่ะ
โอเค 2 3 4 5 6
ตรงไหนอ่ะอุ้ยเป็นไงสวยมากผีสวยมากผีเสื้อซื้อไหนมาสำเพ็งเหรอ
ไม่ใช่
ตอแหลสำเพ็งค่ะ
ไม่ใช่
3
โอ้ยอีปิงเอาไปไหนจะป่วยกี่คนนี่
ก็เขาขาย7 ลูก
มาติดให้แม่ลูกมาอย่าเล่น
7
แต่ละถุงก็คือเราดูความน่าจะเป็นเหรอคะ
ดูว่าให้มันสวยงาม
อีนิวนี่มันหยิบโยงเนาะทำอะไรเนี่ย
คุณมือคุณนาย
นี่
เอ็มแล้วลอกออกมามันไม่มีเหนียวเหนียวเลยอะ ฮาดา
ลงอีก
เข้าไปข้างหน้าไปข้างหลังคะ
สองทบสักสองทบ
ครับเหมือนแต๊บอะข้างหน้าหรือข้างหลัง
ไปข้างหลัง
อ่ะสติกเกอร์สติกเกอร์
ติดแล้ว
แล้ว
จบแล้ว อาชีพอันนี้
ถ้าใครซื้อยกลังไปเอาไปแพ็คเองก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากสะดวกสบายแบบว่าไม่ไปแพ็คเองก็หิ้วไปมาซื้อที่นี่แบบที่เขาแพ็ค
แต่ก็คือต้องซื้อตามจำนวนที่เป็นราคาส่งใช่ไหมคะ
จริงๆจะซื้อไปกินก็ได้หรือซื้อไปขายก็ได้เลยอ่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น1ถุงราคาเท่าไหร่คะ
เราขาย80
80แต่ถ้าเกิด3ถุง
3ถุงแล้วก็ลดราคาลงมาหน่อยลดประมาณ75อะไรก็ได้
อ๋อ เอาไปขาย100นึงก็ได้โหดอกลูกอย่างกับมะพร้าวถูกกว่าตลาดอ่ะถูกกว่าห้างด้วยเพราะว่าห้างก็มารับจากนี้แหละ
ไม่ใช่
ที่บอกว่าเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมตลาด ก็คือเดี๋ยวจะนั่งรถไปชมตลาด
รถอะไรรถกอล์ฟอะไรเงี้ยเหรอ
ว่าค่ะ
ไม่รถไม่รถ
อ๋อโอเคเอาเข้าสักคิดสิ
มาสิมา
มึงก็ดูมันสิเนี่ย มาจับกูแล้วมาบอกว่าโอ๊ยกิ๊บผีเสื้อมึงน่ารักเนาะจะซื้อที่ไหนสำเพ็งแน่ๆเลย
โอ้ยเป็นไงสวยมากผีเสื้อซื้อที่ไหนมาสำเพ็งเหรอ
ไม่ใช่
ค่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปชมตลาดดีกว่า
เลิศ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 ไปเฟิร์น
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าในตลาดไอยาลาเนี่ยมีผลไม้ที่แบบพอจะตรงกับ taste เราหรือเปล่าที่เผื่อจะเอาไปสร้างรายได้สร้างอาชีพ
taste ซื้อผลไม้ใช้เขา taste แล้วอีปิงไม่กินพวกมะขวิดมะแขวงอะไรเหรอ
อ้าวอยากกินมะขวิด
ก็เลยจะพาไปดูไงว่ามีหรือเปล่าบางคนเอาราสเบอร์รี่ไปขายแถวบ้านกูไม่มีใครรู้จักนะ ไป
ก็เข้าไปหน่อย
นั่งลี
จับ
ลูกค้าคือมาจากทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่ขับรถมาเองก็มีส่งคิวรถให้เหมือนกันเพราะเรามีคิวรถอยู่ด้านหลัง
อุ้ยมะม่วงอะไรอีนิว
R2 E2
R2 E2
มันเป็นมะม่วงมาจากที่ไหน R2 E2 อ่ะ
มะม่วงมาจากเวียดนาม
อุ้ยส้มเช้งเป็นแบบนี้เหรอทำไมใหญ่จัง
เฮ้ยสับปะรด
เหมือนอันนี้สับปะรดผู้แลแน่เลยอ่ะมีผลไม้นอกฤดูกาลนะที่สังเกต
แกมังกรสดด้วยเราเป็นเอดนะคะ
ปีนผลไม้
ร้านกูปะเนี่ย
อย่างตลาดผักนี่เขาก็มีแพ็คเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างผักบางอย่างเขา
อันนี้ตลาดปีกนี่ใช่ป่ะอันนี้ปีก
ใช่ค่ะนี่เป็นขายปีก
อะไรอ่ะ
ผักของเรามีทั้งปีก
มะนาว
อ๋อ
โซนด้านหลังตรงนี้เป็นโซนทะเลค่ะทะเลเป็นของสด
ก็คือเป็นสัตว์ทะเลที่ยังไม่ตาย
ใช่มีกุ้งนะคะมีกุ้งปูปลาเป็น
โอ้ยเลิศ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 
สำหรับใครที่อยากจะซื้อไปเลี้ยงก็ซื้อได้
ตลาดอายาลาก็ไม่ได้มีแค่ผลไม้
เขามีครบทุกอย่างเลยนะคือสำหรับใครที่อยากจะประกอบอาชีพค้าขายมาได้เลย
เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะเอาแค่รอบแล้วยังไม่ได้เข้าข้างในเลยนะ
กระเทยไปถอนหนวดกันก่อนเพราะว่าถ้าวนจริงๆก็คือหนวดขึ้นคือใหญ่มากแต่ว่าก็ว่าถ้าใครอยากจะเดินตลาด
ก็เดิน
<laughs> เข้ามาได้
อันนี้คือรถปกติเอาไว้บริการลูกค้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือ
ไม่แต่คนปกติเขาขับรถเข้ามาได้เลยเขาไปในตลาดได้เลย
เออ
เพราะว่าถ้านั่งรถแบบนี้เราจะแวะร้านตรงไหนก็คือ
บอกเขาได้เลย
บอกเขาได้เลยก็มีบริการให้นะคะ
เออเลิศเนาะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะขับรถเข้ามาว่าซื้อของปุ๊บก็จ่ายตังค์แล้วก็
เอาขึ้นรถไปเลย
เออ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นมะม่วงจากประเทศอะไรอะคะ
มันกินกับข้าวเหนียวได้ป่ะไม่ได้
หวานเหรอ
หวานเลย
ถุงเท่าไหร่อะคะ
ลองปอกทานได้ไหมคะ
อุ้ยถูกนะ
เออเลิศเลิศเลิศ
โอ้ยมันก็เหมือนมะม่วงนั่นแหละ
โอ้ ฝรั่งมาปอกเงี้ย
แล้วบีออกเหรอ
เออ ใช่เหมือน
โอ้ย
มันคือมะม่วงนี่แหละ
ก็ใช่กันมันคือมะม่วงไง
แต่รูปทรงมันแปลกมึงเรากินกับข้าวเหนียวได้นะ
ได้
อร่อยเอาถุงหนึ่งค่ะ นี่ไงส้มเช้งอ๋อมันมีสวยหนึ่งอันนี้คือสวยเลยผิวมัน
หวานไหมตัวเอง
ไม่ได้เตรียมเลยเหรอ
หวานปะหวานปะเอาจะกินอันนี้ก็พอกินด้วยกันก็ได้
อร่อยอ่ะ
อันนี้รสชาติเดียวกันนี้เลยใช่ปะ
อืม
อ๋อคนดำเนินคนราชบุรีบ้านนอกมาก
บ้านมึงก็ราชบุรีบ้านกูก็ราชบุรีนี่หากินยากนะส้มอันเนี้ย
ข้าวไม่ได้กินแล้ว ไม่ยาก
ยากเกิดมาเพิ่งเคยกิน
ข้าวหลังก็มาเข้าฝันดิรู้ที่ตือแล้ว ของปิงเอา3ถุงนะคะ
อันนี้แยกไว้เลยนะ
เรา5 อัน
โฟมล้างหน้าหมดยัง
ยาก
ร้านน้ำพิมมะพร้าว
แรงมาก
สวัสดีค่ะพี่เพื่อนหนูกินอะโวคาโดไม่ค่อยเป็นมีแนะนำเปล่าแบบ
สวัสดีค่ะ
มีแนะนำครับ
อันไหนอร่อยอร่อย
เบอร์ใหญ่ไหมเบอร์ใหญ่ไหมลูกค้าดูมันจะ
เบอร์ใหญ่นี้อร่อยไหมคะ
เบอร์ใหญ่มันจะอร่อยกว่าครับหนึ่งมันจะให้รสชาติที่มันกว่าเด็ดกว่าอะไรกว่า
อ๋อ
คุณภาพก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ผมมี VIP มี 2-3 ลูกโล 3-4 ลูกโลไอ้นี่ 4-5 ลูกโล
ขายยกลังหมดเลยเหรอพี่
ขายยกลังครับอันนี้จะแบ่งขายก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะแบ่งขาย
อ๋อขายยังไงอะคะ
ขายก็มีโลละ60 บาท
หนูเอา5 โล
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้เอาเบอร์แค่แล้วเบอร์ 4-5
แล้วหนูต้องกินตอนหาบหรือว่าต้องรอสุกอ่ะ
สุกสิ
เดี๋ยวผมเอาสุกให้ต่างหากด้วยครับเนี่ยคุณราชบุรีใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่คนไหน
นี่คนดำเนินสะดวก
เอ้าดำเนินแยะบ้านนอกมากราชบุรีอะ
อันนี้ของคุณนะครับเวลาปอกมามันจะเป็นอย่างนี้
โอ
อัน้นี้คือความแก่
เวลากินต้องกินตรงนี้มันนะอีปิง
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ใช่
อันนี้ความแก่ของมันนะครับคุณเอมเนื้อจะร่อนออกคือแบบคุณเอมนั่นแหละครับความแก่กินได้ครับ
อีนิวแก่กว่าอะโวคาโดอีกอะ
ไปนะ
ไม่แล้วเวลาเราไปกินเราก็ทำอย่างนี้เลยใช่ไหม
แรงมาก
ใช่
ต้องนิ่มๆถ้าไม่งั้นถ้าไม่นิ่มจะขมค่ะ
เที่ยงเลยอ่ะ
อ๋อ
จะติดขมติดขมปลายๆต้องกดให้มันนิ่มเลยอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือนิ่มเนาะ
เอานี่นะครับ
ใช่นิ่มต้องนิ่ม
แต่ถ้าแข็งคืออันไหนอันนี้คือแข็งปะ
ใช่ถ้าแข็งจะติดขม
ต้องนิ่มๆ
แล้วถ้าสุกแล้วเราทานไม่หมดสามารถใส่อับไว้ได้แช่ตู้เย็นได้
ใส่กล่องใส่กล่อง
ใช่
ใส่อับ
ใส่
ใส่กล่อง
บอกแล้วราชบุรีบ้านนอกกูบอกแล้
มันจะหอมอร่อยกว่าจริง
สดชื่นมาก
ด้วยตัวอะโวคาโดอร่อยอยู่แล้วด้วยอ่ะ
น้ำหนักลงไป4 โลตอนนี้ขึ้นมา4 โลแล้วใครแบบอยากลดน้ำหนักกลัวมันก็กินง่ายอยู่แต่ถ้ามายันนมข้นกับน้ำผึ้งไม่น่าจะลดละเพิ่ม
เอาลองดูนะครับมันจะให้ความหอมออกมาอีก
เดี๋ยวนมข้นจอยเอาฝากร้านด้วยนะคะคือร้านยาวจังอะ
ร้านตุ้มดำเนินครับ
ตุ้มพอตุ้มแต่ถ้าบอกเขาถามว่าไปร้านไหนบอกไปร่ำรวยรับลื่นรวดเร็วรุ่งเรืองน่าจะไปกลับ
ร้านตุ้มดำเนิน
8 รอค่ะ8 รอ
เลยไปแล้ว 8 รอ8 รอ
ร้านตุ้มดำเนิน 1465ครับ
ตุ้มดำเนินตุ้มดำเนินจ้า
มาหนุนกันได้นะคะเพราะคนราชบุรีใจดีทุกคนค่ะ5 5 6 7 8ราชบริการถิ่นสถานการศึกษา งงกันดิไม่รู้อะไร
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่จะจบแล้ว
อ๋อ5 4 3 2
ก็พาไปชมตลาดอายาลาทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งผลไม้แล้วก็ฝั่งตลาดสด
ใช่
โอ้ยหลายฝั่งมากนะมึงมีของกินสำเร็จด้วย
ถูก
ถูก
กว้างมากแล้วที่สำคัญพ่อค้าแม่ขายคือ enjoy แล้วก็ใจดีมากที่สำคัญราคาถูกด้วย
โอ้ใจดีมากแล้วก็ราคาถูกจริงอันเนี้ย
มึงพูดตามกูทำไมเนี่ย
อ้าวเราก็ตอกย้ำ
ยัง
อ๋อตอกย้ำ
ไง
มึงหลาย
ตอกย้ำ
ย้ำไง
หลายตลาดอาจจะคิดว่าแบบกว้างแล้วแต่บางครั้งถ้ามันกว้างจริงอ่ะเราควรจะปลูกหรือไม่ก็หาวิกที่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่นะผม
กูเขียนมึงได้นะคะให้มึงแบบ
เป็นอีกหนึ่งตลาดแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางทำมาหากินสำหรับใครที่แบบฉันว่าฉันขายได้นะหรือว่าอะไรเงี้ยก็มาที่ตลาดไอยาลาได้เลยหรือว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แบบชอบกินผลไม้ชอบ
ทำยังไงกับคุณวะฮะ
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อย
ซื้อผักชอบอะไร อร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ใช่ค่ะ
อุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ โอ๊ย ฝากด้วยตลาดอายาลานะคะไม่ว่าใครอยากเริ่มทำอาชีพหรืออยากซื้อของแบบว่าไปกินอยากทำอาชีพเสริมหรืออะไรก็ตามให้แวะตลาดอายาลานะคะมีเยอะมากว่าจะเป็นของกินของฝากของไหว้ก็มี
ใช่ผลไม้
ของสด
ทั้งปีกและส่งยกลังเป็นแบบปีกเป็นถุงเป็นอะไรมีหมด
มีของหมดทุกอย่างผลไม้ทุกฤดูกาลเลยนะคะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการสะตุ๊ดจ๊อบของเราไม่มีคะแนนให้
ใช่
ใช่
เพราะวันนี้ถือว่าเรามารีวิวตลาดแล้วก็แบบว่ามาแนะนำให้คนมีอาชีพดีกว่าเพราะปกติเราทำอาชีพใช่ไหมแต่นี้เราเป็นแนะนำให้ทำอาชีพได้เลยไม่ว่าจะเป็นกำไรเท่าไหร่ก็ลองมาติดตามมาศึกษากันดูสำหรับวันนี้เรา3คนฝากกดไลค์
เออ เออ ถูก กดแชร์
กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะอีนิวจะซื้อกุ้งจากโซนอาหารทะเลไปปล่อยเพราะว่าอยากมีกุ้งเลยไม่อยากมีกุ้งที่เลี้ยงแล้วนึกออกไหม
ใช่ค่ะมาโตช้าค่ะ
มันโตช้า
แล้วเดี๋ยวก็ซื้ออะโวคาโดไปปล่อยด้วยในบ่อ
เอาวางกี่
ไป
เขาก็ตอกย่างนะครับเดี๋ยวนี้